แล้วครับเปิดเครื่องมาครั้งแรกก็จะเข้าหน้านี้นะครับ Welcome to BlackBerry สามารถเลือกได้หลายภาษานะครับ ภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาอื่นๆนะครับ เป็นไทยก็ได้ เราก็ได้เมนูไทยกลับมานะครับ แต่ว่าผมถนัดเป็นภาษาอังกฤษ ขออนุญาตทำภาษาอังกฤษนะครับ เขาให้เราใส่ซิมการ์ดนะครับ ถ้าเรายังไม่ใส่สามารถข้ามไปได้โดยการตวัดจากขวาไปซ้าย นะพาเราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi Network นะครับ ซึ่งขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับของBB10 นะครับ รุ่น Z10 นะครับ จะมีขั้นตอนการตั้งค่า ครั้งแรกนะครับ ในการใช้เครื่อง ค่อนข้างนานนะครับ ผมแอบไปใส่ password มานะครับ โดยมีการตั้งค่าการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ มีทั้ง เมนูการสอนการใช้งานเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถข้ามไปได้ อย่างไรก็ตามเราก็มาชมกันต่อไปครับว่าการตั้งค่าต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ การต่อจากนั้นนะครับหลายคนจะสงสัยว่าจะไปหน้าต่อไปอย่างไรนะครับ ไม่ยากตวัดจากขวาไปซ้ายเช่นเดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้เลือกนะครับ เลือกข้อกำหนดนะครับ การใช้งานของเครื่อง ซึ่งมีให้เลือกหลายภาษาหลายประเทศนะครับ บางคนก็เลือกไทยก็ได้ จริงๆแล้วนะครับ ภาษาไหนก็เหมือนกันหมดนะครับ เราแค่กด I agree เท่านั้นเอง นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ ไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็ให้เรา sign in เข้าสู่ BlackBerry ID ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ ถ้าใครมีอยู่แล้วสามารถ sign in ได้เลย ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับสามารถข้ามไปก่อนนะครับ แล้วค่อย sign in ทีหลังก็ได้ หรือใครที่มาจากอุปกรณ์อื่นๆ เช่น Android หรือ iPhone สามารถสร้างใหม่ได้ทันทีจากตอนหน้านี้นะครับ แนะนำว่าเราข้ามไปก่อน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการตั้งค่าการเปิดหรือปิดนะครับ การส่งข้อมูลกลับไปทาง BlackBerry ในการที่จะพัฒนาข้อมูลต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็ส่งหรือไม่ส่งก็ได้ แต่ผมไม่ได้ส่งนะครับ เพราะผม ทำแอปแจกอะไรบ้าง เดี๋ยวก็มีปัญหาก็เลยข้ามไปก่อนแล้วไม่ส่งนะฮะ ต่อมาเป็นการเช็คซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ เราต่อ Wi-Fi เอาไว้แล้วนะครับ การเปิดครั้งแรกเนี่ยก็เช็คเลยว่าซอฟต์แวร์เราอัปเดตหรือยังนะครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่เนี่ย เราจะทำการ อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA นะครับด้วย Wi-Fi ให้เราทันทีทำให้เราใช้งานครั้งแรกด้วยระบบที่ใหม่ล่าสุดนะครับ มาแล้วครับถึงขั้นตอนการแสดงการใช้งานนะครับ ก็จะมี วิธีการใช้งานให้เราดูนะครับ ก็สอนเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตวัดไปครับ นะครับนี่เป็นการตั้งค่า นะครับ การเรียกใช้นะครับ เมนูด้านบน ก็ตวัดเพื่อข้ามนะครับ มีการแสดงการใช้ gesture control นะครับหรือการลากนิ้ว ให้เราดู ก็ตวัดต่อไปนะ ครับนี่ก็เป็นการสอนการลูดนิ้วขึ้นจากคำ BlackBerry ขึ้นไปนะครับเป็นการย่อแอปนะครับ ก็สอนไปเรื่อยๆนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องทนดูนะครับทำอะไรไม่ได้ โอเค ก็ค่อยลองลูดนิ้วดูนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ จากนั้นปุ๊บถ้าเกิดว่าการจะปิดแอปนั้นนะก็คือแค่กดกากบาทนะครับ ก็เป็นการปิดแอป การตั้งค่านะครับ การเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีประมาณนี้ ส่วนการ ตั้งค่าอื่นๆนะครับ ของ BlackBerry Hub เองเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ